สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่จะยุติโครงการซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลของอังกฤษนะคะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้บรรยากาศการเงินการลงทุนนั้นค่อนข้างผันผวนละค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของอังกฤษเองนะคะธนาคารกลางอังกฤษนั้นตัดสินใจในการเข้าซื้อบอนด์เพื่อที่จะแทรกแซงค่าเงินนะคะแล้วก็สร้างความระส่ำระสายให้กับหลายๆสินทรัพย์แต่ในขณะเดียวกันค่ะการตอบรับเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อก็ดูจะแตกต่างออกไปนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาประเมินดูนะคะว่าภาพรวมของนักลงทุนณปัจจุบันนั้นมีมุมมองต่อแนวโน้มของเงินเฟ้อเศรษฐกิจโลกแล้วก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยอย่างไรกันบ้างค่ะ
อืม ต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ประกาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะถือว่าผิดไปจากที่คาดการณ์กันไว้ด้วยนะคะ
อืม
ตอนแรกนึกว่าตลาดจะมีการปรับตัวย่อลงไปนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วดาวโจนส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ปิดบวกได้ และขณะเดียวกันวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิด แต่ถ้าเรามาดูตลาดในภูมิภาคเอเชียนะคะ ทุกตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ อย่างตลาดหุ้นจีนเองที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยภาครัฐเขามีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนะคะนิเคอิญี่ปุ่นก็มีการปรับบวกขึ้นมาเพราะว่าค่าเงินเยนที่อ่อนค่าเลยอาจจะทำให้นักลงทุนนั้นเข้าไปซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ฟังแบบนี้ก็เบาใจนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นภาพที่ดีของตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะเอาละค่ะมาติดตามกันบ้างนะคะในภาวะที่อัตราเงินเฟ้อยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้นก็ยังคงส่งออกมาอย่างต่อเนื่องละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารโลกเองก็ออกมาระบุนะคะบอกว่าแนวโน้มของภาพรวมอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วแล้วก็ร้อนแรงนั้นจะส่งผลทำให้ภาระหนี้ของประเทศกำลังพัฒนาปรับตัวสูงขึ้นค่ะและมันก็น่าจะเป็นภาระหนักสำหรับคนที่ยากจนหรือว่าประเทศที่ยากจนด้วยนะคะในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะคะที่ออกมาย้ำเตือนอีกหน่วยงานหนึ่งละค่ะทางด้านของคุณเดวิดมัลพาสประธานธนาคารโลกกล่าวเตือนในการแถลงข่าวระหว่างการประชุมประจำปีของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลกระบุบอกว่าณปัจจุบันเศรษฐกิจโลกเข้าใกล้สู่ภาวะถดถอยเนื่องจากเงินเฟ้อยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อประเทศกำลังพัฒนาโดยระบุบอกว่าเราได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงจากระดับ สามเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้เข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างมากล่าสุดปัญหาความเสี่ยงที่ต้องเผชิญก็คือว่าปัญหาเรื่องเงินเฟ้อดอกเบี้ยสูงการลดลงของกระแสเงินทุนไหลเข้าสู่ประเทศกำลังพัฒนาจะกระทบอย่างหนักจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยากจนค่ะแล้วก็บ่งบอกถึงภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นของประเทศกำลังพัฒนาด้วยนะคะโดยภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยนั้นอาจเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวนะคะโดยถ้าหากว่าเราไปดู เงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาที่จับตากันเมื่อวานนี้นะคะ ปรากฏออกมาอยู่ที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ระดับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี พี ไอ นะคะ เพิ่มขึ้นถ้าเทียบเป็นรายเดือน เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้เนี่ยนะคะทำให้ตลาดทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ร้อนแรงเมื่อวานนี้ แต่สุดท้ายแล้วนักลงทุนเริ่มจะชาชินกับทิศทางของเงินเฟ้อนะคะ กลับมาช้อนซื้อกลับค่ะทำให้บรรยากาศการลงทุนโดยรวมนั้นดูดีมากขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่าอัตราเงินเฟ้อที่ประกาศออกมานะคะ อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของค่าเงินกันด้วยนะคะ อย่างค่าเงินเยนเนี่ยก็อ่อนค่าที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปี หรือว่าแม้แต่ค่าเงินรวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อหลากหลายประเทศก็ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดเองค่ะ ทางด้านของจีนก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ช่วงเดือนกันยายน อัตราเงินเฟ้อนั้นสูงที่สุดในรอบกว่า สอง ปีค่ะ ส่วนหนึ่งเลยมาจากในเรื่องของทิศทางราคาอาหารที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น พอเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงแบบนี้นะคะ มีการคาดการณ์กันด้วยว่าอาจจะไปสกัดหรือว่าทำให้ในเรื่องของนโยบายผ่อนคลายการล็อกดาวน์จากช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ของจีนนั้น อาจจะต้องหยุดชะงักกันลงไปด้วยค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเปิดเผยข้อมูลนะคะ ตัวเลขดัชนี ซี พี ไอ ปรับเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีในช่วงเดือนกันยายนค่ะ สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ในผลสำรวจของรอยเตอร์นะคะ หลังจากที่เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงเดือนสิงหาคม ปรับตัวในอัตราที่สูงที่สุดนะคะ นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยถูกผลักดันส่วนใหญ่จากราคาอาหารที่เพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และชะลอลงจากการขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ช่วงเดือนสิงหาคมค่ะการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะคะ ได้สกัดกั้นโอกาสที่ธนาคารกลางจีน จะผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า และการทรุดตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจีนด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะ ถ้ามาดูฟากฝั่งญี่ปุ่นกันบ้าง ต้องบอกว่าวันนี้เงินเยนนะคะ ยังคงอ่อนค่าลงสู่กรอบล่างของระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เยนต่อดอลลาร์ ในการซื้อขายที่ตลาดโตเกียวค่ะ หลังอ่อนค่าต่ำที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีเมื่อคืนวันนี้ก็คือคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม ขณะที่การเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ มองว่าจะมีการเพิ่มแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรงต่อไปด้วยค่ะ
ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของมาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ยังคงส่งผลต่อความระส่ำระสายในสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกละค่ะ ล่าสุดเนี่ยเห็นทีจะเป็นทางด้านของแร่อย่างอลูมิเนียมนะคะ โดยทางด้านของสหรัฐอเมริกานั้นกำลังทบทวนมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียในการที่จะแบนการนำเข้าอลูมิเนียม ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการค้าขายนะคะ ส่งออกนำเข้าอลูมิเนียมของรัสเซียไปยังตลาดลอนดอนด้วยละค่ะโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังพิจารณาปรับขึ้นภาษีนำเข้าอลูมิเนียมของรัสเซีย สู่ระดับที่สามารถแบนการนำเข้าอลูมิเนียมจากบริษัทรูซอลซึ่งเป็นบริษัทผลิตอลูมิเนียมของรัสเซีย ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางด้านของทำเนียบขาวเองยังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ราคาของอลูมิเนียมนั้นปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วล่ะค่ะ โดยบริษัทรูซอลเป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิตอลูมิเนียมรายใหญ่ที่สุดอันดับสองรองจากจีนนะคะ เป็นสัญชาติรัสเซีย เขาจัดหาอุปทานอลูมิเนียมประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ให้กับตลาดโลก หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านตันในปีนี้ แหล่งข่าวระบุบอกว่า จากมาตรการดังกล่าวนั้นอาจจะส่งผลทำให้ผู้ผลิตโลหะของรัสเซียไม่สามารถขายและส่งโลหะเหล่านี้ไปยังคลังสินค้าของตลาดที่ลอนดอนได้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของมาตรการคว่ำบาตรแต่ละประเทศก็มีมาตรการที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างล่าสุดออสเตรเลียนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างคำพูดของนายริชาร์ดมาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลีย ระบุบอกว่า เขาเนี่ยนะคะ ยืนยันเลยว่าออสเตรเลียมีมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย แต่หนึ่งในนั้นก็คือจะไม่คว่ำบาตรมุ่งเป้าไปที่ประชาชนของรัสเซีย คือจะไม่คว่ำบาตรนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียในการเดินทางเข้าประเทศนะคะ ยังคงเปิดโอกาสค่ะ แต่ว่ากำลังพิจารณามาตรการอื่นๆในการดูแลเรื่องนี้แทนค่ะ
จริงๆแล้วอาจไม่อยากจะสกัดด้วยนะคะเพราะเวลาเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะช่วยอุดหนุนหรือว่าสนับสนุนเศรษฐกิจได้นะคะ
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากในเรื่องของเม็ดเงินการท่องเที่ยวแล้วเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติก็เช่นเดียวกันที่จะเข้ามาสนับสนุนเศรษฐกิจประเทศต่างๆได้นะคะ อย่างของประเทศไทยเองวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขด้วยค่ะ เม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่เข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ และในขณะเดียวกันภาคอุตสาหกรรมที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนแน่นอนค่ะสอดรับกับในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจากภาครัฐกันด้วย วันนี้มีการเปิดเผยการจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ถึงในเรื่องของการที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ช่วง เก้า เดือนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่ามีการเติบโตค่อนข้างที่จะดีทีเดียวค่ะ เปิดเผยการจากทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณศรีนิตเลิศไกรในช่วง สาม ไตรมาสแรกนะคะ ซึ่งก็คือมกราคมถึงกันยายนของปีนี้ มีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยจำนวน สี่ร้อยสามสิบหก รายนะคะ เป็นเม็ดเงินลงทุนทั้งสิ้น เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท จ้างงานคนไทยกว่า สี่พันสี่สิบเอ็ด คน โดยชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนมากที่สุด ห้า อันดับแรกนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คือญี่ปุ่นเงินลงทุน สามแสนสี่หมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท สิงคโปร์เงินลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท สหรัฐอเมริกาค่ะ สามพันสามร้อยห้า ล้านบาท ฮ่องกง เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท และจีนนะคะ สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท โดยธุรกิจที่ได้รับอนุญาตส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่สอดคล้องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศค่ะ มีนโยบายส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐนะคะ แล้วก็สนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ เช่นทั้งโรงผลิตไฟฟ้า อุตสาหกรรมปิโตรเลียม การพัฒนาท่าเรือ และสถานีอัดประจุไฟฟ้าค่ะ
ทำให้เห็นได้ว่าณปัจจุบันนะคะประเทศไทยเองก็มีความน่าสนใจในการลงทุนของชาวต่างชาตินะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งมีปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แล้วการเมืองระหว่างประเทศกำลังรุนแรงก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะหรือว่านักลงทุนหลายๆประเทศพิจารณาไทยเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะสำหรับใครที่อยากจะจับจังหวะการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีต่างประเทศจะเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ค่ะ อืม กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ชวนผู้ชมมาหาช่องทางการลงทุนกันต่อนะคะ โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ ก่อนหน้านี้แน่นอนได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะ แต่ว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวยุบย่อลงไปกันบ้าง แต่นักลงทุนจะมีจังหวะและมีโอกาสในการลงทุนในกลุ่มนี้ได้อย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ำคืนนี้ค่ะ พูดคุยกันกับคุณธวัชชัยวงศ์รัตนสิริกุล ผู้อำนวยการฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยคะ
ครับ สวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นความน่าสนใจหรือว่าแม้แต่การเติบโตในหุ้นของกลุ่มเทคโนโลยีกันด้วยนะคะมันจะมีทั้งช่วงจังหวะที่ราคาหรือว่าแม้แต่อุตสาหกรรมนี้ปรับตัวดีขึ้นหรือว่าบางทีก็อาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาบ้างสำหรับหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีคุณธวัชชัยมองแนวโน้มประเมินหุ้นกลุ่มนี้ยังไงกันบ้างคะ
ครับสำหรับหุ้นกลุ่มเทคนะครับในปีนี้อาจจะยอมรับนะครับว่าเป็นปีที่ไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ตั้งแต่ year to date เป็นต้นมานะครับดัชนี NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตัว เอส แอนด์ พี เองนะครับปรับตัวลงเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าองค์ประกอบของ NASDAQ นะครับก็อาจจะประกอบด้วยหุ้นที่เป็นหุ้น mid to small cap จะเป็นส่วนใหญ่นะครับรายได้ของเขาเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าอิงกับสภาพของเศรษฐกิจเป็นส่วนใหญ่นะครับเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มว่าจะชะลอตัวลงเนี่ยก็ส่งผลทำให้รายได้ของบริษัทพวกนี้ก็มีแนวโน้มที่จะหดตัวลงตามด้วยนะครับในขณะที่บอนด์ยิวนะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ส่งผลต่อต้นทุนทางการเงินของบริษัทพวกนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็อาจจะทำให้กำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงหรือหดตัวลงนะครับนักลงทุนหลายๆคนนะครับที่เคยเทรด หุ้นกลุ่มนี้ในระดับที่สูงนะครับก็อาจจะไม่ยอมหรือว่าเทรดในระดับที่ต่ำลงนะครับ
อืม
ก็ส่งผลทำให้เป็นแรงกดดันทำให้กลุ่มเทคนะครับปรับตัวลดลงลงลงมาแรงในปัจจุบันนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับคุณหญิงครับอาจจะเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
sentiment นะครับเราเห็นนะครับว่า trade war ระหว่างอเมริกากับจีนเองเนี่ยก็ยังดำเนินอยู่นะครับแล้วมันก็ transform ตัวมันเองเนี่ยกลายเป็น tech war แล้วด้วยซ้ำนะครับ เร็วๆนี้นะครับมีการห้ามการ transfer เทคโนโลยีในบางอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่น biotech นะครับห้าม มีการ transfer เทคโนโลยีไปไปสู่ประเทศจีนนะครับ หรือแม้แต่มีการห้ามการส่งออกสินค้าพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับจากอเมริกาไปสู่ประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
หลาย ๆ เหตุผลที่กล่าวมาเนี่ยนะฮะก็ส่งผล กดดันในแง่ของ sentiment ต่อผู้ประกอบการในกลุ่ม tech ด้วยเหมือนกันนะครับคุณหญิงครับ
อืมค่ะ แต่ถ้าเรามองดูในระยะยาว กลุ่มเทคยังคงน่าสนใจอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าช่วงนี้ถ้าอยากจะมองหาโอกาสการลงทุนเพิ่มเติมในระยะยาวมันยังคงมีกลุ่มอื่นๆที่เข้ามาลงทุนได้ด้วยอะคะ
ใช่ครับคุณหญิงครับ กลุ่ม tech เนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นเรียกว่าธีมการลงทุนระยะยาวที่น่าสนใจมากๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
Clean Technology เอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Biotech เองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนณปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้อง selection เป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ธีมที่เราสนใจเป็นพิเศษณปัจจุบันเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของตัว Cloud Computing นะครับ ทำไมเราถึงสนใจ Cloud Computing ครับคุณหญิง เราย้อนกลับมาดูธีมที่น่าสนใจณปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
Digital Transformation นะครับ ทุกคนเนี่ยเรียกว่ายกฐานข้อมูลของตัวเองจาก ที่เก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับขึ้นไปอยู่ cloud กันหมดแล้วฮะ เพราะฉะนั้นรายได้ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีรายได้จากการ migrate ตัวสินค้าพวกนี้ฮะตัวฐานข้อมูลพวกนี้นะฮะอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
แล้วในอนาคตฮะการที่เรามีข้อมูลดิจิทัลที่เพิ่มมากขึ้นฮะก็ทำให้เราเนี่ยจะมีการเก็บข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้น ก็นั่นก็หมายความว่าไอ้ตัว space ที่เราจะใช้เนี่ยที่เราจะเช่าเนี่ยมันก็จะขยายตัวตามไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของ pricing นะครับคุณหญิง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรา ไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับ การที่เราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราก็คงจะไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่ฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของ
อืม
pricing เนี่ยก็จะอยู่กับตัว supplier หรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะยืนยันว่าธีม Cloud Computing เนี่ยจะเป็นธีมที่ได้รับความสนใจในระยะสั้นและก็ในระยะยาวในอนาคตนะครับ เราย้อนกลับไปดูสัดส่วนรายได้ของบริษัท
ค่ะ
tech ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Microsoft เองเนี่ยก็มี Cloud Computing เนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ revenue นะครับ Google หรือ Amazon เองเนี่ยก็ค่อยๆขยายสัดส่วน Cloud Computing ขึ้นมา ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ
ค่ะ ถ้าเรามองกันเนี่ยการเติบโตก็ยังคงมีอยู่แหละในอนาคตสำหรับทิศทางหรือว่าแม้แต่หุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยี ดังนั้นเองในช่วงนี้คุณทวิชัยมีกองทุนแนะนำเพื่อที่จะให้นักลงทุนเข้าไปจัดสรรพอร์ตการลงทุนด้วยได้ไหมคะ
ครับสำหรับเรื่องของธีมของ Cloud Computing นะครับ ทางบลจ. บี แคป เองเนี่ยก็มีกองเฉพาะเลยนะครับซึ่งก็คือตัว บี แคป Digital นะครับ มีการสัดส่วนการลงทุน Cloud Computing เนี่ยสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการกระจายตัวนะครับ ทั้งประเทศอเมริกาเอง แล้วก็ที่อื่นๆของทั้งโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นกองทุนที่เราแนะนำอยู่ณปัจจุบันนะครับคุณหญิง
ค่ะ ค่ะ และถ้าดังนั้นเองนะคะนักลงทุนที่สนใจอยากจะเข้าไปลงทุนล่ะคะ ช่วงนี้คุณธวัชชัยมีกองทุนแนะนำมาฝากนักลงทุนด้วยไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณหญิงจริงๆแล้วช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการลงทุนที่เราแนะนำเนี่ยก็ยังเป็นการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะครับมีการกระจายความเสี่ยงไปหลากหลายภูมิภาคนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเรียกว่าแทรกธีมที่เป็น satellite theme นะครับในเรื่องของตัว cloud computing อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดคุยกันนะครับเอาไว้ในการลงทุนด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงมากกว่าครับคุณหญิง
ค่ะเราจะกระจายความเสี่ยงไปยังไงกันบ้างเหรอคะถ้าเรามองกันในเรื่องของทั้งแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจหรือว่าแม้แต่ความผันผวนที่เกิดขึ้นกระจายไปแล้วมันจะช่วยสร้างโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนได้ยังไงกันบ้างเหรอคะ
ครับผมคือตอนนี้เราก็อาจจะเห็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นเนี่ยนะครับมีความผันผวนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเองนะครับเราก็อาจจะแนะนำนักลงทุนเนี่ยเรียกว่าลดความลดการลงทุนในสินในสินทรัพย์หุ้นลงนะครับ
อืม ค่ะ
ในขณะที่ตราสารหนี้นะครับเราเห็นว่ามันเป็นเทรนด์ของอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็อาจจะฝากเงินในระยะสั้นไว้หรือว่าซื้อตราสารหนี้ในระยะสั้นไว้ในกรณีที่ตราสารครบอายุไถ่ถอนนะครับก็อาจจะมีการ reinvest เข้าไปใหม่ในอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นได้นะครับ ก็เป็นการรอจังหวะในช่วงที่ลงทุนที่ดอกเบี้ยที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนเองนะครับในแง่ของภูมิภาคที่เราเห็นว่ามันมีความเสี่ยงหรือความผันผวนนะครับเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว
ค่ะ
emerging market เนี่ยอาจจะได้รับความผันผวนเยอะเป็นพิเศษในแง่ของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าสูงขึ้นอย่างรุนแรงณปัจจุบันนะครับเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปหาประเทศที่มีความมั่นคงทางการเงินนะครับประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีความมั่นคงทางการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
เป็นการโดยภาพรวมนะครับก็เป็นการหลบการลงทุนเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะรอโอกาสในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของ ธีมการลงทุนที่เป็น satellite นะครับในแง่ของตัว cloud computing เนี่ยเราก็แนะนำให้ลงทุนในตัว Big Cap Digital นะครับตัวนี้เองเนี่ยก็มีสัดส่วนการลงทุน ในแง่ของ cloud สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไส้ในเองเนี่ยก็มีการลงทุนในกลุ่มประเทศที่หลากหลายนะครับทั้งในอเมริกาเองในจีนเองนะครับเราเชื่อว่าจะเป็นกองทุนที่กระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีณปัจจุบันนะครับ
ค่ะอ่ะละค่ะเรียกได้ว่าเรามองมุมมองนะคะแนวโน้มของอุตสาหกรรมหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้วยนะคะโอกาสการเติบโตก็ยังคงมีอยู่สร้างผลตอบแทนกันได้แต่ว่าณเวลาปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงผันผวนกันอยู่อย่างที่คุณธวัชชัยแนะนำนะคะเราอาจจะต้องกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณหญิงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ก่อนหน้านี้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการนะคะ ที่จะให้ประชาชนที่มีหนี้นำหนี้มารวมกันได้นะคะ
ค่ะ
เลยมีการจัดมหกรรมแก้หนี้ขึ้นค่ะ วันนี้มีความคืบหน้ามาฝากด้วยนะคะ โดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการออกมาเปิดเผยค่ะ ตอนนี้มีประชาชนเข้ามาลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขในเรื่องของปัญหาหนี้กันแล้วด้วย โดยหนี้ที่ประชาชนอยากจะให้มีการแก้ไขนะคะ หรือว่าลงทะเบียนเยอะที่สุด ก็คือหนี้ที่เกี่ยวข้องกับบัตรเครดิต แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลด้วยค่ะมีการเปิดเผยกันนะคะ จากทางด้านของคุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินสอง ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ความคืบหน้ามหกรรมรวมใจแก้หนี้นะคะ ณ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคำขอแก้หนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้า ราย จากลูกหนี้ หกหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายค่ะ เฉลี่ยคนละประมาณ สองถึงสาม รายการ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ลูกหนี้ที่ประสบปัญหาการชำระหนี้และสนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เดทแฟร์ นะคะ ซึ่งสามารถลงทะเบียนกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยมหกรรมรวมใจแก้หนี้นะคะ ทั้งกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมจัดงานกันขึ้น เพื่อที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบ จนไม่สามารถชำระหนี้ได้ค่ะ มีเจ้าหนี้เข้าร่วมโครงการ หกสิบ ราย เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่รายได้ยังไม่กลับมาเต็มที่ และอาจได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ระยะแรกก็คือการจัดมหกรรมรวมใจแก้หนี้ออนไลน์ ที่สามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ ส่วนระยะที่สองนะคะ ก็คือมหกรรมรวมใจแก้หนี้สัญจรค่ะ จะมีการจัดงานการช่วงเดือนพฤศจิกายนในปีนี้ไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า จะมีเจ้าหน้าที่จากสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงไทย สัญจรทั้งในกรุงเทพมหานคร ขอนแก่น เชียงใหม่ หาดใหญ่ และชลบุรี ซึ่งลูกหนี้สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะคะ ที่อยู่ในพื้นที่นั้น ลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ
ใครมีปัญหานะคะก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้นะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เรื่องของการดูแลหนี้นะคะ แล้วก็ดูแลให้ความเป็นธรรมกับลูกหนี้ต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะก็มีการคลอดกฎหมายในการดูแลอัตราดอกเบี้ย ที่ควบคุมสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ การระบุถึงรายละเอียดในเรื่องนี้จะปรับการคิดอัตราดอกเบี้ยใหม่ เป็นลดต้นลดดอกและรถจักรยานยนต์ห้ามเกิน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องการให้ธุรกิจให้เช่าซื้อรถยนต์ และรถจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า มีการกำหนดอัตราการคิดดอกเบี้ยเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและเป็นธรรมกับผู้ซื้อและสถาบันการเงินหรือ leasing ที่ให้สินเชื่อโดยจะมีผลบังคับใช้ เก้าสิบ วัน มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะโดยสาระสำคัญกำหนดให้การคิดดอกเบี้ยเช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ต้องคิดในอัตราที่แท้จริง แบบลดต้นลดดอก จากเดิมการคิดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อรถจักรยานยนต์คิดในอัตราสูงอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และไม่มีการลดต้นลดดอก การคิดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อใหม่ในช่วงแรกที่กำหนดใหม่นั้น รถยนต์ใหม่ดอกเบี้ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รถยนต์มือสองดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รถจักรยานยนต์ดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คณะกรรมการว่าด้วยสัญญาอาจปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยลดลงหรือเพิ่มขึ้นทุก สาม ปี เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือนะคะแล้วอาจจะทำให้ดอกเบี้ยนั้นลดลงได้ก็ทำให้เราเนี่ยมีการเขาเรียกว่าใช้สภาพคล่องหรือว่าแม้แต่คืนหนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ จันทร์หน้าสี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ